สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ สถาปนิกฝ่ายการตลาดของบริษัท Bangkok Bab Plan ค่ะ เราอยู่กับคำถามที่ว่าแบบก่อสร้างมีความขัดแย้ง ตอนแก้ไขเนี่ยต้องขออนุญาตใครบ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเริ่มที่สถาปนิกและวิศวกรผู้ออกแบบค่ะ เพราะว่าสองท่านนี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้รายละเอียดการก่อสร้างทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นการเปลี่ยนวัสดุ หรือการเปลี่ยนขนาดประตูหน้าต่างเนี่ย ผู้ออกแบบเนี่ยจะต้องรับรู้แล้วก็ออกเอกสารแก้ไขทุกครั้ง หรือที่เราเรียกว่า revision ค่ะ พร้อมกับลงลายเซ็นกำกับทุกครั้งนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่ารายละเอียดความปลอดภัยเนี่ยมาตรฐานความปลอดภัยยังคงเดิมค่ะ ต่อมาก็คือเจ้าของโครงการนะคะ หรือก็คือเราเองนั่นแหละ การแก้ไขทุกครั้งจะต้องมีลายเซ็นอนุมัติจากเจ้าของบ้านค่ะ เพราะบางทีการปรับแบบอาจกระทบกับงบประมาณ หรือระยะเวลาการก่อสร้าง ต้องสรุปให้ชัดเจนกับผู้รับเหมาว่าเปลี่ยนอะไรและค่าใช้จ่ายจะเพิ่มหรือลดอย่างไรนะคะ แต่ถ้าการแก้ไขนั้นใหญ่จริงๆ เช่น เพิ่มชั้น เปลี่ยนผังอาคาร ขยายพื้นที่ หรือปรับระยะร่นที่ดินนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่คุยกันภายในแล้วจบ แต่ต้องไปยื่นเรื่องกับหน่วยงานราชการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตเทศบาลหรืออบตที่เราเคยไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะคะ ให้นำแบบก่อสร้างที่แก้ไขแล้วโดยมีลายเซ็นของสถาปนิกไปยื่นค่ะ เพื่อให้หน่วยงานราชการออกใบอนุญาตแก้ไขอย่างเป็นทางการนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้ค่ะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเพจ Bangkok Bab Plan นะคะ